วันอาทิตย์อีกแล้ว ทะเลวันนี้สวย แดดอากาศดี พัทยากลางที่เดิมครับ รถก็ติดเหมือนเดิมครับ วันนี้เปลี่ยนมุมมั่ง มาเดินอยู่ชายหาด รถติดรถติด นี่มันก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะ สงสัยน่าจะติดยัน 4-5 ทุ่มเมื่อวานนี้4 ทุ่มรถยังแน่นอยู่เลย โรงแรมดุสิตอยู่หัวมุม เห็นไกลๆนู้นหลุดโค้งไปก็น่าจะเป็นแถวๆถึงวงอมาตย์ปะไม่น่าถึงมั้งติดภูเขา ติดแหลมนี่แหละ เป็นยังไงบ้างสวยไหมล่ะพัทยา นี่ต้นปาล์ม โตแล้ว ตอนนั้นต้นเล็กตอนนี้ต้นใหญ่แล้ว วันนี้แดดไม่แรงน้ำลง คนก็ไปขูดหอยกัน บางวันก็เห็นมีเครื่องสแกนมาค้นหาสมบัติชายทะเลกันโอ้ ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ 5 เหรียญ 10ไปเอามาฝากกันแค่นี้แหละครับพี่น้อง ดูโน่นดูนี่สบายใจดีช่อง YouTube ไปติดตามกันด้วยนะครับช่วงนี้ยังไม่ได้ออกนอกพื้นที่ดูพัทยาไปก่อน ไปแล้วครับพี่น้อง